สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ มื้อนี้แหม่มพาโชคก็เดินทางมาที่วัดดอนป่ากล้วยค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขกับปู่เพชรรุ่งไฟค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขของปู่กระลุดค่ะพี่น้องคะซึ่งมื้อนี้แอดกะ มาตามแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นเอ่อพระประธานอยู่วัดที่ดอนดอนปากกล้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดจะส่องให้เบิ่งซึ่งมื้อนั้นทั้งแอดมินใดมาไลฟ์สดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ มื้อนี้แอดกะมีโอกาสเดินทางมาตาม หาแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องกับปู่เพชรรุ่งไฟเด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่งแอดมินจะมาตามว่าปู่สิให้ตัวใดงวดนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาการหลุดค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะเอาให้เบิ่งค่ะ พี่น้องค่ะแอดมินเห็นอหย่างบางอย่างแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่อ่าเรือสุวรรณหงส์อ่าเป็นเทียนค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งจุดอ่ามือบวงสรวงพระประธานองค์ใหญ่ค่ะ พี่น้องค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดมินจะเอาให้เบิ่งค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งเอ่อเทียนงอเป็นเป็นเลขศูนย์โอ้ยขนหัวแอดมินลุกค่ะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ ซึ่งเทียนงอเป็นเลขศูนย์หรือว่าเป็นเลขเก้าพี่น้องค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ซึ่งเทียนจุดบูชาพระอ่าประธานองค์ที่มาถวายมือนั่นล่ะค่ะ ซึ่งพระประธานกะเป็นองค์ไม้สามองค์พี่พี่น้องเดี๋ยวแอดจะเอาให้เบิ่งก่อนค่ะ พระประธานองค์ไม้สามองค์เนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นองค์น้อยองค์นี้ค่ะ พี่น้องค่ะนี่องค์หนึ่งแล้วก็พระแก้วมรกตนี่องค์หนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะกับพระองค์ใหญ่องค์หนึ่งซึ่งพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ล่ะค่ะ ที่เจ้าของรถทะเบียนรถห้าศูนย์สามศูนย์นะคะ พี่น้องค่ะ ซึ่งคนพระประธานองค์ใหญ่องค์นี้ล่ะมาวัดดอนป่ากล้วยมือนั่นอ่าเลขก็ออกห้าศูนย์ศูนย์ห้าตรงๆ พี่น้องเอ้ยสำหรับอ่าทะเบียนรถของคุณพี่บองอ่อน ซึ่งเพิ่นอ่าขนพระประธานองค์ใหญ่มาถวายอยู่ที่วัดดอนป่ากล้วย ซึ่งเป็นองค์ใหญ่นี่แหละค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวแอดจะซูมค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเทียนงอค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเป็นตัวใดเป็นศูนย์หรือเป็นเก้าพี่น้อง เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ซึ่งแอดมินเดินทางมามื้อนี้เดินเข้ามาว่าสิมาไหว้ขอพรแอดกับมาสะดุดตาตรงนี้ละค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อค่ะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดกตีเอาพี่น้องค่ะ ซึ่งเทียนงอเป็นสายตาแอดมินเป็นเลขเก้าหรือเลขหกค่ะ ซึ่งธูปที่เพิ่นปักไว้นี่ก็บ่ไหม้บ่จุดค่ะพี่น้องซึ่งเพิ่นปักไว้ซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะไปตาม ปู่ เพชรรุ่งไฟนำกันกราบนมัสการปู่นำกันว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตีเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อสิเป็นแนวทางตัวเลขค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเดี๋ยวตามแอดมาค่ะนมัสการค่ะปู่
เอาเจริญพร
มาตามแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปู โอ้ยเลขปูงวดที่ผ่านมากะ แต้มเดียวเนาะปูเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
สาธุ
เอาให้ เอฟ ซีเบิ่งก่อน
โอ้ยก็ว่าซั่นละปู่ก็ได้
เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
ผิดแต้มเดียวดีบ่โอ
ค่ะ โอ้ยแต้ม้เดียวปูเอ้ย
สามเจ็ดก็ว่ามันสิออกบ่ออกติ
ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง เอฟซี
โอ
ค่ะเป็นงวดที่ผ่านมาเนาะหนึ่งมีนาหกห้าปูเด่นปูเด่นไปที่เก้าหนึ่งห้าเนาะมันออกเก้าศูนย์ห้าพี่น้อง
้
เอฟ ซี ค่ะ แต้มเดียวโอ้ยแนวทางตัวเลขของปู เกือบจะเป็นมั่วถึกสามตัวปูค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วงวดนี้ปูได้ตัวใดเนาะค่ะบัดนี้เดี๋ยวเอา
เออได้มากก็ได้อยู่นั่นละถือว่าได้
งวด ไม่ได้วันพี่น้อง เอฟซี
เมื่อคืนนี้
ค่ะ
เนรมิตเบื้องบนเพิ่นก็บอกว่า เออคันสิว่าหลายตัวก็หลายคันว่าสิหลายก็หลาย
ค่ะ
คันว่าบ่หลายก็มีแต่ตัวโชคๆลาภๆนะ
ค่ะ
หาจังใดก็สิฝากลูกฝากหลานไว้ นะ
งวดนี้มันมาปู งวด สิบหกมีนา สิบหกมีนาหกห้าเนาะปูเนาะปู่เพชรรุ่งไฟ
ฝันว่าเขาเมื่อคืนนี่ฝันว่า มันมามีกองผ้าป่ามา กองผ้าป่ามาสามกอง
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งบัดพอพันโดนมากองหนึ่งมาอีกเป็นสี่กอง
ค่ะ
สี่กองผ้าป่าเมื่อคืน มา กองหนึ่งกองหนึ่งเขามาให้ สามพันห้าร้อย เก้าบาท
ค่ะ
อันนี้ฝันเด้อนี่ละมิตฝัน อีกกองหนึ่งบัดให้มา หมอนี่บ่เต็มบาทมาปานใดหมอนี่ มันเห็นมันบ่ได้หลายดอกปู่ว่าซั่นว่าได้มาเก้าร้อยห้าสิบสามบาทว่าซั่นว่า
ค่ะ
แต่บ่ปานใดเด้อปู่ว่าซั่นมันบ่ได้หลายว่าซั่นว่า แต่ว่า บักหนึงว่า โอ้ได้หลายเด้อปู่สาม สามร้อยห้าสิบเก้าบาทผมได้หลายกว่าหมู่ว่าซั่นหมอนี่นะ
ค่ะ
หมอนี่เด้อ ว้ายว่าซั่นหมอหนึงบัดนี้ ผัวเมียคู่หนึงมาเด้อบัด ภาษายังสามร้อยห้าสิบเก้าบาทว่าซั่นข้อยยังได้หลายเท่าว่าซั่นว่าใส่ละว่าซั่นว่านี่ สามร้อย ห้าสิบแปดบาทโอ้ยมันหน่อยกว่าเขาต้นนี้ว่าซั่นว่าเนี่ย
ค่ะ
หมอนี่เด้อ
ค่ะ
เออ เนี่ยหมอนี่เด้อนี่
ค่ะ
แต่หมอหนึ่งมาบัดเนี่ยหมอที่สี่นี่นะ
ค่ะ
ว่าได้หลายดอกปูเออได้แปดหมื่นห้าร้อยสามบาทพอดีแปดหมื่นเด้อปูเด้อว่าซั่นว่าโอ้หมอนี่ได้หลายข้อมูลตอนนี้ว่าซั่นว่าอันนี้แปดหมื่นห้าสิบสามบาทเด้อ
ค่ะ
เออนี่หมอนี่บ่ปันได้หมอนี่แต่ว่าได้หลายมาคือกันแต่ว่าหมอนี่บ่ได้หลายครับมาได้ว่าแปดหมื่นห้าสิบสามบาท
ค่ะ
เนี่ยในใจในใจ <laughs> เออในใจเด้อ
ค่ะ
ฮะปานิปูให้โชคที่สมควรที่สุดว่าเออเลขสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าห้าแปดห้าแปดห้าแปดลองห้าเก้า
ค่ะ
คำว่าล่องเด้อ
อืม ค่ะ
เออคันสิว่าคักไหลกับบ่แม่น
ค่ะ
คำว่าล่องนี่อืมผมรู้แล้วปูผมฮู้จักแล้ว
ค่ะ
เออลองแต่วงกลมไว้นี่ก็ปริศนาคักใจแต่ว่าสามร้อยห้าสิบเก้าบาทหยอกเจ้าเล่นล่องใจเจ้าเบิง
ค่ะ
คันบอกหลายก็คือจังสิคักแท้
ค่ะ
เอาเอาตามนี้
ค่ะ
ล่างเอาวิ่งแปดกับห้าเอา
วิ่งแปดกับห้า
วิ่งแปดกับห้าอันที่บนล่างนี่ก็ให้ปูเนรมิตไม่ควรมันบ่ได้เกี่ยวจังสั่นมันก็ยังพันได้นี่แต่ว่าปูว่าแปดกับห้ามา
ค่ะ
บนล่างก็ว่าไปโลดนะ
บนล่างนะปูเนาะ
บนล่างวิ่งแปดกับห้าอันนี้ปูสันนิษฐานเบิ่งเด้อลูกเด้อลูกหลานบ่เคยว่าวิ่งจักเที่ยดอกปูก็ได้ก็ขอให้ปัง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 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
อ่าปูรับประกันว่าล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ล้านจุดสองสองล้านพร้อม
ค่ะ ซึ่งเลขปูกับ เอฟ ซี เบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เลขปูบ่หลายตัวแต่ว่าปูเพิ่นเขียนกลับไปกลับมาก็เลยเบิ่งทรงคือหลายค่ะ
บ่หลายเน้นให้แล้ว
ค่ะ
เออหางเดียวอันนี้ตัวเดียวกันนี่
ค่ะ
เออจักปฏิมาบนหรือมาล่างปูปูสันนิษฐานว่าเดี๋ยวก็มาเลี้ยง
ค่ะ
เออตัวนี้ก็มาเลี้ยง
ค่ะ
แต่ว่าปูพอเดชให้เด้อนี่เด้อแต่ว่าเบิ่งเอา
ค่ะ ค่ะ
เลขอยู่ในนี่ดอกไม้สวรรค์เท่านี่อยู่ในนี่ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แต่ตัวนี้เป็นหยังเนี่ยปูเขาหน่อยถามเนี่ยปูนี่
แปด
อ๋อเลขแปดป่ะปู
แมน
นึกว่าปูขาดขีด
ห้าแปดห้าแปด
โอ้นึกว่าปูขีดถิ่มเขียนด้วยเลขแปดเนาะ
นั่นละ ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ จุดสองล้านพร้อมอีก มันผิดพลาดแต้มเดียวได้ลูกหลานเอ้ยมันเท่านั้นแหละปู่ก็เสียใจนำ
ค่ะ ค่ะ
เอางวดนี้คือมันเข่าภาวนาดอกไม้สวรรค์เฮา
ค่ะ
ให้ได้สั่งลูกหลาน ที่ติดตามแหม่มพาโชค
กับแหม่มผ้าแห้งค่ะ
ปู่เพชรรุ่งไฟ
ค่ะ
ก็สองช่องสามช่อง เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจังว่าอีก
ค่ะ เอากระชับ
ก็สิบอกตัวนี้ละแต่ว่าเอาเอาจังใดปู่ว่าจังก็ให้ปู่ภาวนาจิตสะก่อน
ค่ะ ค่ะ
จิตเป็นหลักสำคัญ
ค่ะ
ในการภาวนาเอาดอกไม้สวรรค์
ค่ะ
เออน่าเอา เออแต่ละสำนักแต่ละครูบาอาจารย์ก็สาธุ
ค่ะ
หาบ่มีหยังหลายดอกสิ่งดีงามก็ขอฝากบุญของลูกของหลานไว้
ค่ะ
มีหยังก็โทรหาปู่หรือโทรหาแหม่มพาโชคได้
ค่ะ
หรือทีมงานบุญพารวย
ค่ะ
นะฝากไว้ ขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆงามๆให้สร้าง บุญนำกันเด้ออ้าวสาธุสาธุสาธุเด้อ
ค่ะ สาธุขอบคุณปูหลายๆค่ะสาธุที่เป็นแนวทาง เอฟ ซี ค่ะปูขอบคุณค่ะปู